แปลประโยคเก่งหนังสือธรรมบทภาคที่สาม เรื่องแห่งพระเจ้าวิทูธพะ หน้าสิบเอ็ด ตั้งแต่สัทธาอิมังธรรมเทศนังอาหริตวาชาตกังสโมทาเนนโตเป็นต้นไป สถานว่าพระศาสดาอาหริตวาครั้นทรงนำมาแล้วธรรมเทศนังซึ่งพระธรรมเทศนาอิมังนี้ชาตกังสโมทาเนนโตเมื่อทรงยังชาดกให้ตั้งลงพร้อม วัตวาตรัสแล้วอิติว่า ราชาว่าพระราชาตถาในการนั้นโมคคัลลาโนเป็นโมคคัลลานะอโหสิได้เป็นแล้วเอตระหิในการนี้นารโทนว่าอมาตย์ชื่อว่านารทะตถาในการนั้น สารีปุตโตเป็นสารีบุตรอโหสิได้เป็นแล้วเอตระหิในการนี้ กัปปกันเตวาสิโกอันว่าอันเตวาสิกชื่อว่ากัปปกะ ตถาในการนั้นอานันโทเป็นอานนท์อโหสิได้เป็นแล้วเอตระหิในการนี้ เกสวตาปโสอันว่าดาบทชื่อว่าเกสวะตถาในการนั้นอาหังเป็นเราเอวะนั่นเทียวอโหสิได้เป็นแล้วเอตระหิในการนี้อิติดังนี้ อาหาตรัสแล้วอิติว่า มหาราชะดูก่อนมหาบพิตรปัณฑิตาอันว่าบัณฑิตทั้งหลายปุเพในการก่อนปัตตวาถึงแล้วเวทนังซึ่งเวทนามรณันติกังอันมีความตายเป็นที่สุด อัคคมังสุได้ไปแล้ววิสาสิกัตถานางสูที่มีความคุ้นเคยเอวังอย่างนี้ สาวการว่าสาวกทั้งหลายมะมะของอาตมาภาพ มันเยเห็นจะนรพันติไม่ได้อยู่วิสาสังซึ่งความคุ้นเคยสันติเกในสำนักตุมหากังของพระองค์ทั้งหลายอิติดังนี้ ราชาว่าพระราชาจินเตตวาทรงดำริแล้วอิติว่าภิกขุสังเคนะสัตถิงมยาวิสาสังกาตุง ขีดตุงอันว่าอันมยาอันเรากาขีดกระทำวิสาสังซึ่งความคุ้นเคยสัตถิงกับภิกขุสังเคนะด้วยหมู่แห่งภิกษุวัตติย่อมควร ภิกขุสังเคนะสัตถิงมยาวิสาสังกาตุง อันว่าอันอันเรากระทำซึ่งความคุ้นเคยกับด้วยหมู่แห่งภิกษุวัตติย่อมควร อาหังอันว่าเรากริสามิจะกระทำกระถังอย่างไรนุโขหนอแลอิติดังนี้จินเตตวาทรงดำริแล้วอิติว่า มยาสัมมาสัมพุทธัสสะยาติทีตรังเคเหกาตุง ขีดตุงอันว่าอันมยาอันเรากาขีดกระทำยาติทีตรังซึ่งพระธิดาแห่งพระญาติสัมมาสัมพุทธัสสะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เคเหในเรือน วัตติย่อมควร มยาสัมมาสัมพุทธัสสะยาติทีตรังเคเหกาตุง อันว่าอันอันเรากระทำซึ่งพระธิดาแห่งพระญาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในเรือนวัตติย่อมควร เอวังภาเว ภาเวครั้นเมื่อความเป็นเอวังอย่างนั้น สันเตมีอยู่ทหาราอันว่าภิกษุหนุ่มทั้งหลายจะด้วย สามเณราอันว่าสามเณรทั้งหลายจะด้วย วิสัทธาผู้คุ้นเคยกันแล้ว อาคมิสสันติจักมาสันติกังสู่สำนักมะมะของเรา นิพพัทธังเนืองนิด จินตเนนะด้วยความคิดอิติว่า ราชาว่าพระราชายาติเป็นพระญาติสัมมาสัมพุทธัสสะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโหติย่อมเป็นอิติดังนี้ อิติดังนี้เปเสสิทรงส่งไปแล้วสาสนังซึ่งข่าวสารสันติกังสู่สำนัก สากยานางของเจ้าสากยะทั้งหลาย ยาปนะเหตุกังมีอันให้ทราบ อิติว่า สากยานว่าเจ้าสากยะทั้งหลายเทนตุขอจงประทานทีตรังซึ่งพระธิดาเอกังองค์หนึ่งเมแก่หม่อมฉันอิติดังนี้เป็นเหตุ วัตวาตรัสแล้วอิติว่า ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายปุจิตวาถามแล้วอิติว่า ทีตานว่าพระธิดากัตตรสักกัสสะของเจ้าสากยะองค์ไหนอิติดังนี้ อาคัจฉายาถะพึงมาอิติดังนี้ ทูเตยังทูตทั้งหลายอาณาเปสิทรงให้รู้ทั่วแล้ว ทูตานว่าทูตทั้งหลายคันตวาไปแล้วยาจิงสุทูลขอแล้วทาริกังซึ่งเจ้าหญิงสากิยากะเจ้าสากยะทั้งหลาย เตสากิยานว่าเจ้าสากยะทั้งหลายเหล่านั้น สันนิปติตวาทรงประชุมกันแล้วจินตยิงสุทรงดำริแล้วอิติว่า ราชาว่าพระราชาปขันตริโยเป็นผู้มีในฝักฝ่ายอื่นโหติย่อมเป็นสเจถ้าว่ามะยังอันว่าเราทั้งหลายณทัสสามะจักไม่ถวายไซ โสราชาว่าพระราชานั้น โนยังเราทั้งหลายวินาเสสติจักทรงให้ฉิบหาย ปณะก็โสราชาว่าพระราชานั้นสัทธิโสเป็นผู้เช่นกับอัมเหหิด้วยเราทั้งหลายกุเลนะโดยตระกูลโหติย่อมเป็นณหามิได้โขแลกัมมังอันว่ากรรมกิงอะไรนกโขหนอแล อัมเหหิอันเราทั้งหลายกาตพังพึงกระทำอิติดังนี้ มหานาโมอันว่าเจ้าสักยะพระนามว่ามหานามะ วัตวาตรัสแล้วอิติว่า ทีตาอันว่าธิดาวาสภัคคติยานามะชื่อว่าวาสภัคคติยาชาตาผู้เกิดแล้ว กุชิสมิงในท้องทาสิยาของนางทาสีมะมะของเรา รูปโสภคปตา พูดถึงแล้วซึ่งส่วนแห่งความงามแห่งรูปอธิมีอยู่มะยังอันว่าเราทั้งหลายทัสสามะจักถวายตังทีตรังซึ่งธิดานั้นอิติดังนี้ อาหาตรัสแล้วทูเตกะทูตทั้งหลายอิติว่าสาธุอันว่าดีละ มะยังอันว่าเราทั้งหลายทัสสามารถจักถวายทาริกังซึ่งเจ้าหญิงรัญโยแก่พระราชาอิติดังนี้ทูตานว่าทูตทั้งหลายปุจฉิงสุทูลถามแล้วอิติว่า ทีตานว่าพระธิดากัสสะสกัสสะของเจ้าศากยะองค์ไหนอิติดังนี้เตสากิยานว่าเจ้าศากยะทั้งหลายเหล่านั้นอาหังสุตรัสแล้วอิติว่าทีตานว่าพระธิดามหานามสักกัสสะของเจ้าศากยะพระนามว่ามหานามะ ปุตตสะผู้เป็นโอรส จุลปิตุของพระเจ้าอาสัมมาสัมพุทธัสสะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วาสภคติยานามะเป็นผู้มีพระนามว่าวาสภคติยาโหติย่อมเป็นอิติดังนี้เตทูตานว่าทูตทั้งหลายเหล่านั้นคันตวาไปแล้วอาโรจะยิงสู่กราบทูลแจ้งแล้วรัญโยแก่พระราชา ราชาว่าพระราชาวัตวาตรัสแล้วอิติว่า ยะทิผิว่าเอวังภาเวภาเวครั้นเมื่อความเป็นเอวังอย่างนั้นสันเตมีอยู่ไซ สาธุอันว่าดีละ ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายอาเนถะจงนำมาสีคังพลันจะก็คติยานามะชื่ออันว่ากษัตริย์ทั้งหลายพหุมายาเป็นผู้มีมายามากหุตวาเป็นพหินายุงพึงนำไป ทาสีทีตรังปิแม้ซึ่งธิดาของนางทาสีตุ้มเหอันว่าท่านทั้งหลายอานายาถะพึงนำมาพุนชันติงทีตรังซึ่งพระธิดาผู้เสวยอยู่เอกภาชเนในภาชนะอันเดียวกันสัตถิงกับปิตราด้วยพระบิดาอิติดังนี้เปเสสิทรงส่งไปแล้วเตทูตานว่าทูตทั้งหลายเหล่านั้นคันตวาไปแล้วอาหังสู่กราบทูลแล้วอิติว่า เทวะข้าแต่พระองค์ผู้สมมุติเทพราชาว่าพระราชาอิจฉติย่อมทรงปรารถนา ทีตรังซึ่งพระธิดา พุนชันติงผู้เสวยอยู่เอกโตโดยความเป็นอันเดียวกันสัตถิงกับตุมเหหิด้วยพระองค์ทั้งหลายอิติดังนี้ มหานาโมอันว่าเจ้าสักยะพระนามว่ามหานามะ วัตวาตรัสแล้วอิติว่า ตาตาแน่พ่อทั้งหลายสาธุอันว่าดีละอิติดังนี้ปุคลังยังบุคคลอลังการาเปตวาทรงให้กระทำให้พอแล้วตั้งทีตรังซึ่งพระธิดานั้น ปุคลังยังบุคคลปโกสาเปตวาทรงให้เรียกมาแล้วตั้งทีตรังซึ่งพระธิดานั้น พุญชนกาเลในการอันเป็นที่เสวยอัตโนแห่งพระองค์ทัสเสตวาทรงแสดงแล้ว พุญชนาการังซึ่งอาการคือการเสวยเอกโตโดยความเป็นอันเดียวกันสัตถิงกับทีตราด้วยพระธิดาตายะนั้นนิยาเทสิทรงมอบให้แล้วทูตานางแก่ทูตทั้งหลาย เตทูตานว่าทูตทั้งหลายเหล่านั้นอาทายะพาเอาแล้วตังทีตรังซึ่งพระธิดานั้น คันตวาไปแล้วสาวัตถิงสู่พระนครชื่อว่าสาวัตถี อาโรเจสุงกราบทูลแจ้งแล้วปวัตติงซึ่งเหตุอันเป็นไปทั่วตังนั้น รัญโยแก่พระราชา ราชาว่าพระราชาตุถมานโสผู้มีพระทัยยินดีแล้วกตวาทรงกระทำแล้วตังทีตรังซึ่งพระธิดานั้นเชษฐกังให้เป็นผู้เจริญที่สุดอิทธิสตานังแห่งร้อยแห่งหญิงทั้งหลายปัญจันนางห้าอภิสินจิทรงอภิเษกแล้วอัครมเหสิทธาเนในตำแหน่งแห่งพระอัครมเหสีสาวาสภคติยานว่าพระนางวาสภคติยานั้นวิชายิประสูติแล้วปุตตังซึ่งพระโอรสสุวรรณวันนางผู้มีวรรณะเพียงดังวรรณะแห่งทองนจิรเสวะต่อการไม่นานเอวะนั่นเทียว อัฏฐครั้งนั้นนามคหนาทิวเสในวันอันเป็นที่ถือเอาซึ่งพระนามอัสสปุตตสะของพระโอรสนั้น ราชาว่าพระราชาเปเสสิทรงส่งไปแล้วศาสนังซึ่งข่าวสารสันติกังสู่สำนัก อัยยิกายะของพระอัยยิกา ยาปนะเหตุกังมีอันให้ทรงทราบอิติว่า วาสภัคคติยาอันว่าพระนางวาสภัคคติยา สากยราชธีตาผู้เป็นพระธิดาของเจ้าสากยะ วิชาตาประสูติแล้วปุตตังซึ่งพระโอรสสากิยานว่าเจ้าสากยะทั้งหลายกโรนตุขอจงทรงกระทำนามังซึ่งพระนามปุตตัสสะของพระโอรสอัสสะนั้นกิงอย่างไรอิติดังนี้เป็นเหตุปณะส่วนว่าอมัจโจอันว่าอมาตตังสาสนังคเหตวาคโตคโตผู้คเหตวารับแล้วตังสาสนังซึ่งข่าวสารนั้นคโตไปแล้ว ตังสาสนังคเหตวาคโตผู้รับแล้วซึ่งข่าวสารนั้นไปแล้วภัททิรธาตุโกเป็นผู้มีธาตุแห่งคนหนวกโถกังหน่อยหนึ่งโหติย่อมเป็น โสอมัจโจอันว่าอมาตนั้นคันตวาไปแล้วอาโรเจสีกราบทูลแจ้งแล้วอายิกายะแก่พระอายิการัญโยของพระราชา สาอายิการว่าพระอายิกานั้นสุตวาทรงสดับแล้วปวัตติงซึ่งความเป็นไปทั่วตังนั้นอาหาตรัสแล้วอิติว่า วาสภัคคติยานว่าพระนางวาสภัคคติยา อวิชายิตวาปิแม้ไม่ทรงประสูติแล้วปุตตังซึ่งพระโอรสอภิภวิทรงครอบงำแล้วท่านนางซึ่งทรัพย์สัพพังทั้งปวง ปณะก็อิธานิในการนี้สาวาสภัคคติยาอันว่าพระนางวาสภัคคติยานั้นวัลลภาเป็นผู้คุ้นเคยอติวิยะเกินเปรียบรัญโยของพระราชาภวิสติจักเป็นอิติดังนี้ภัททิรามัจโจอันว่าอมาตย์ผู้หนวกสุตวาฟังแล้ววจนังซึ่งคำอิติว่าวัลลภาวัลลภาดังนี้ ทุสุตังฟังแล้วไม่ดีสันลักเขตวากำหนดแล้วอิติว่า วิทูทโพอันว่าวิทูทพะอิติดังนี้ อุปคันตวาเข้าไปเฝ้าแล้วราชานางซึ่งพระราชาอาหากราบทูลแล้วอิติว่าเทวะข้าแต่พระองค์ผู้สมมุติเทพ ตุมเหอันว่าพระองค์ทั้งหลายกโรธะขอจงทรงกระทำวจนังซึ่งคำอิติว่า วิทูทโพอันว่าวิทูทพะอิติดังนี้นามังให้เป็นพระนามกุมารสะของพระโอรสอิติดังนี้ ราชาว่าพระราชาจินเตตวาทรงดำริแล้วอิติว่า อิทังวจนังอันว่าคำนี้นามังเป็นชื่อกุลสันตกังอันเป็นของมีอยู่แห่งตระกูลโนของเราทั้งหลาย โปราณกังอันมีในการก่อนภวิสติจักเป็นอิติดังนี้ อากาสิได้ทรงกระทำแล้ววจนังซึ่งคำอิติว่าวิทูทโพวิทูทพะอิติดังนี้นามังให้เป็นพระนาม อัฏฐครั้งนั้นราชาว่าพระราชาอาทาสีได้พระราชทานแล้วเสนาปฏิฐานังซึ่งตำแหน่งแห่งเสนาบดีอัสสกุมารสะแก่พระกุมารนั้น อัสสกุมารสะทหารกาเล ขีดกาเลในการอัสสกุมารสะแห่งพระกุมารนั้นทหาระขีดทรงพระเยาว์เอวะนั่นเทียวอัสสกุมารสะทหารกาเล ในการแห่งพระกุมารนั้นทรงพระเยาว์เอวะนั่นเทียว จินตเนนะด้วยทรงดำริว่าอหังอันว่าเรากโรมิจะกระทำอิมังกุมารังซึ่งพระกุมารนี้ปิยังให้เป็นผู้เป็นที่รักสัตถุของพระศาสดาอิติดังนี้ โสกุมารโรอันว่าพระกุมารนั้นวัฏทันโตทรงเจริญอยู่กุมารปริหาเรนะด้วยวัตถุเป็นเครื่องบริหารแห่งกุมารทิสวาทรงเห็นแล้ว หัตถิรูปกะอสรูปกาทีนิวัตถุนี้ วัตถุนี้ซึ่งวัตถุทั้งหลายหัตถิรูปกะอสรูปกาทีนี้มีรูปแห่งช้างและรูปแห่งม้าเป็นต้น อาหริยมานานี้อันอันบุคคลนำมาอยู่ มาตามหากุลโตจากตระกูลแห่งยาย กุมารานังเพื่อกุมารทั้งหลายอันเยสังเหล่าอื่น อัตโนสตวสิกกาเล ขีดกาเล อัตโนแห่งพระองค์สตวสิกะขีดมีการฝนเจ็ด อัตโนสตวสิกกาเลในการแห่งพระองค์มีการฝนเจ็ด ปุชิตรัสถามแล้วมาตรังซึ่งพระมารดาอิติว่า อัมมะข้าแต่เสด็จแม่ปนาการโรอันว่าเครื่องบรรณาการ ปุคเลนะอันบุคคล อาหาริยติย่อมนำมา มาตามหากุลโตจากตระกูลแห่งยาย กุมารานังเพื่อกุมารทั้งหลายอันเยสังเหล่าอื่น โกจิอันว่าใครใคร นาเปเสติย่อมไม่ส่งไป กินจิวัตถุงซึ่งวัตถุอะไรอะไรไม่หังแก่หม่อมฉัน ตวังอันว่าพระองค์ นิมมาตาปิติกาเป็นผู้ไม่มีมารดาและบิดาอสิย่อมเป็นจริงหรืออิติดังนี้